ทางบ้านถามครับ
ครับ
อยากเล่น Toyota Camry มองไว้เป็นตัว ACV50 แต่ว่าจะเอาตัวที่เป็นไฮบริดปี 2014 หรือว่าเอาตัวที่เป็น D4S ปี 2015-16 ดี
เอ้ราคาใกล้กันมั้งแต่พี่คิดว่า D4S น่าจะถูกกว่าเอ้ย D4S อาจจะแพงกว่าตัว Hybrid ด้วยเพราะว่าพอเป็น Hybrid แล้วเหมือนราคามัน drop มากกว่านิดนึงนะไม่รู้เดี๋ยวนี้มันราคามันเปลี่ยนแปลงสักแค่ไหนเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงได้ไหม
ยุคนั้นไฮบริดก็น่าจะ gen เดียวกับ Prius ไหม
ถ้าตัว50มันเปลี่ยนแล้วล่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ใช่จะเป็น2.5 Hybrid มั้ง
อืม
ถ้าตัว40น่าจะเป็น 2.4 Hybrid ซึ่งเป็น gen เดียวกับ Prius
อ๋อ
สำหรับพี่เลยนะ D4S คือคนชอบแบบยังใช้เครื่องยนต์เฉยๆอะแล้วก็เป็น D4S อะมันเป็นเครื่องยนต์ฉีดตรงก็จะมี
ไดเรก
ใช่ direct ฉีดตรงก็สมรรถนะค่อนข้างดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันดีเหมือนกัน ถ้านั้น D4S น่าจะได้ถึง 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรโดยที่เป็นรถ Camry นะแต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดดีกว่านั้นอีกประหยัดมากกว่าคือแตะ18เลยอ่ะ17-18เลยอ่ะวิ่งไปเถอะแล้วก็
อืม
feeling Hybrid ก็ดีกว่าวันนั้นน่ะถ้าพี่จำไม่ผิดตัว50น่ะ D4S เป็นตัวรองตัวไฮบริดนะคือเขาวางตัวไฮบริดเป็นตัวท็อป
ไฮบริดเป็นท็อปสุด
ใช่เป็นตัวท็อปแล้วมีท็อป 2-3 ตัวมันจะมีท็อป CD ท็อป CD ท็อป Navigator ถ้าพี่จำไม่ผิดนะท็อป Navigator นี่แบบโหได้ Navigator ญี่ปุ่นอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็
เอ็กติโมไหมตอนนั้น เจนนี้เปล่าวะเอ็กติโม
ใช่ใช่ใช่อาจจะมี Extimo ละมั้งแต่มันจะมี D4S มันเป็นตัว minor change มาแล้วของตัว 50จะบอกว่ามันแทบไม่ค่อยแตกต่างกันถ้าถามว่าออปชันตัวไหนเยอะกว่าก็จะเป็นตัว
อ่า
Camry ที่เป็นไฮบริดเยอะกว่าแต่เรื่อง feeling การขับโดยส่วนตัวพี่ก็ว่าไฮบริดอ่ะเดี๋ยวนี้มันซ่อมไม่แพงอ่ะถ้า D4S มันคือซ่อมถูกมากคือซ่อมไม่แตกต่างอะไรกับแบบ
รถเบนซินปกติ
ในความเป็น Camry ก็มีราคาซ่อมนิดหน่อยแต่ว่า ถูกกว่าไฮบริดแหละที่มันจะมีแบตเพิ่มเข้ามาแต่ถ้าเป็นพี่เลือกไฮบริด
แต่แบตก็อย่างที่พี่บอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าแบตเทียบตอนนี้ก็โอเค
ใช่
หลัก20,000 หมื่น 20,000
พี่จะมองไปถึงการติดแก๊สด้วยซ้ำไป
อืม
ถ้าเป็นการติดแก๊สนะจะบอกว่า Camry Hybrid ติดแก๊สเนี่ยมันคือรถติดบั๊กเลยนะ 2.5 เห็นไหม
ตัวบั๊กวงการ
ตัวบั๊กเลยคุณจะติดแก๊สแล้วคุณจะแบบฮะ วิ่งด้วยแก๊ส กิโลนึงไม่ถึงบาทนึงอะไรเงี้ย 2.5 Hybrid ไปติดแก๊สเนี่ยน่าใช้นี่คือ Hybrid Generation 2ของ
ซึ่งใครสงสัยว่าติดแก๊สยังน่าใช้ไหมกลับไปดูคลิปแล้วได้เราทำไปแล้ว
ใช่เราใช้แก๊ส แล้วก็ถ้าเป็นตัวธรรมดา D4S ติดแก๊สแพงกว่า เพราะว่ามันเป็นตัวฉีดตรงมันจะมีราคาของหัวฉีดแก๊สที่แพงกว่าชุดแก๊สมันแพงกว่าพี่จะไม่ได้ 30,000 กว่าเลยแต่ถ้าแบบถ้า Ocean Hybrid ก็จะพอๆกันมั้ง ไม่ได้เช็คราคาตัวแก๊สไฮบริดเดี๋ยวนี้กับ D4S แต่ D4S เมื่อก่อนอะ ตัวฉีดธรรมดาที่มันแตกต่างกับตัวที่สันดาปธรรมดา D4S จะแพงกว่าพวกฉีดตรง แต่วันนี้ถ้ามานั่งดูตัวไฮบริด กับตัวนี้พี่ว่าพอกันแล้วมั้ง แต่ถ้าถามให้พี่เลือกเลยพี่ชอบไฮบริดมากกว่าด้วย
ราคาดีนะ
ออปชั่นก็ดีกว่าใช่แล้วตัว50น่ะเป็น Camry ที่สวยสำหรับพี่นะ40อาจจะดูแก่สำหรับพี่ดูวัยรุ่นกว่าคือตัว50
กำลังอยู่ในยุคกลาง
อยู่ในยุคกลางมันดูแบบมันดูสวยอ่ะเนี่ย 2.0 อาจจะเป็น 2.0 และ D4S มั้งมี 2.5 ด้วยมี 2.0 2.5 2.5 Hybrid น่าจะ
อืม
ถ้าจำไม่ผิดก็จะมี 3 เครื่องนี้ ถามเครื่องไหนดีกว่ากันแล้วแต่คนชอบแล้วกัน แต่ถามให้พี่เลือกอ่ะพี่ไปไฮบริดครับ
อืม
อ่ะประมาณนี้แล้วกัน